คำขอร้องจากคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาขอร้องอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษมีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำดุ ชัดเจนนะคะ มีความคิด มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผลแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ มีความอบอุ่น มีความจริงใจ ไม่ชอบพึ่งพาใคร ชอบการเป็นผู้นำ ชอบที่จะได้ดูแล take care คนที่รัก ดูแล take care คนที่ เป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ก้มหน้าก้มตาทำงานมากๆนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ชอบอะไรที่เหมือนดูต่ำต้อยด้อยค่า หรือว่าโดนดูถูกในสายตาใคร เหมือนเป้าหมายของคุณก่อนที่จะเปิดใจมีความรัก หรือว่าจะทุ่มเทให้กับความรัก ตัวคุณจะต้องเข้มแข็งหรือว่ามั่นคงก่อน ต้องยืนได้ด้วยความสามารถของตัวเองก่อน ยืนได้ด้วยตัวเองก่อนนั่นเอง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ยอมเสียเปรียบใคร ภายในใจเป็นคนที่มีความอ่อนโยน อ่อนไหว คิดมาก แคร์ความรู้สึกของคนอื่น แต่สิ่งที่แสดงออกมาก็คือเหมือนกับไม่แคร์ใคร แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมคิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดิน นิ่งเงียบ ไม่ค่อยแสดงออก คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใคร ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน คิดเห็นไม่ตรงกัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ที่มีความคาราคาซังในตอนนี้ ก้าวต่อไปก็เหมือนจะไม่ได้นะคะ ถอยหลังก็เหมือนยังทำใจไม่ได้เช่นกัน มีความเหงา มีความเศร้า มีความเบื่อ มีความเซ็งสถานการณ์ในตอนนี้ไม่เป็นดั่งใจ มีปัญหา มีอุปสรรคนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้ามากๆ อาจจะมีทั้งปัญหาสุขภาพแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ หากว่าคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้มีปัญหามีประเด็นกัน บางคู่ก็อาจจะเลิกลาจากกันไปแล้ว บางคู่ก็ความสัมพันธ์มีความคลุมเครือคาราคาซัง เลิกเหมือนไม่เลิก เลิกก็เหมือนเลิกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนี้มีคำขอร้องอะไรมาให้กับคุณนะคะ หากว่าคู่ของคุณไม่ได้มีปัญหาพลังงานในคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ มีปัญหามีประเด็น เกือบจะเลิก แต่ยังไม่ได้เลิก หรือบางคู่ก็อาจจะเลิกกันไปแล้ว เรามาดูกันว่าคำขอร้องจากใจเขาที่มีถึงคุณนะคะ เขาขอร้องอะไรนะคะ ครอบครัว การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าความคิดความรู้สึกของเขาที่อยากทำมากๆ มุ่งมั่นตั้งใจ เอาจริงเอาจังใจร้อน ลงมือทำในทันทีนะคะ พูดคุยปรับใจให้อภัยนะคะ หันหน้ามาพูดมาคุยหรือว่าการไกล่เกลี่ยกันนั่นเองนะคะ The Chariot ติดต่อ เดินทาง พูดคุย ปรับใจ รับฟังกันและกัน แก้ไขปัญหาด้วย เป็นการ take action เป็นการลงมือทำ หากว่ามีคนที่อยู่ในใจแล้วมีปัญหา มีประเด็นกันนะคะ เขาอยากแก้ไข เขาอยากเคลียร์ใจ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกันกับคุณนั่นเองนะคะ จริงจังนะคะ ตั้งใจ เอาจริงเอาจัง คิดถึงผลในระยะยาว จะไม่คิดถึงเรื่องราวแค่วันนี้ อารมณ์ของวันนี้ อารมณ์ของตอนนี้แล้ว จะจริงจัง จะตั้งใจมากขึ้นนะคะ แม้ว่าจะดูนิ่งๆเงียบๆเหมือนไม่แคร์ แต่ลึกๆในใจหวั่นไหวแล้วก็ฟุ้งซ่านมากๆ คำขอร้องจากใจเขาชัดเจนมากๆนะคะ หากมีปัญหามีประเด็นกัน อยากกลับมา อยากเคลียร์ใจ อยากพูดคุย อยากรับฟังกันและกัน เปิดใจต่อการปรับความสัมพันธ์นะคะ อะไรที่ทำได้ก็ทำ อะไรที่ยอมได้ตอนนี้ก็จะยอมนั่นเอง หากว่าคุณให้โอกาส หากว่าคุณเปิดใจ เขาจะลงมือทำในทันที เขาจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อให้คุณกับเขากลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม กลับมารักกันได้เหมือนเดิม โอกาสที่จะกลับมา โอกาสที่จะคืนดี โอกาสที่จะมีกันและกันเหมือนเดิมนั่นเอง คือสิ่งที่เขาอยากขอร้องจากคุณมากที่สุดในตอนนี้นะคะ